สวัสดีครับ Football Story by Sunday นะครับก็มาพบกันนะครับหลังจากเกมแมนเชสเตอร์ดาร์บี้นะครับหลังจากที่เราได้ preview พูดคุยกันก่อนเกมไปแล้วนะครับทีนี้เราก็มาคุยกันหลังเกมไปบ้างนะครับกับแมนเชสเตอร์ is blue นะครับแมนเชสเตอร์เป็นสีฟ้านะครับตั้งแต่ยังไม่จบครึ่งแรกด้วยซ้ำนะครับสกอร์แมนซิตี้นำห่าง 4-0 ก่อนที่จะจบที่ 6-3 นะครับมีหลายประเด็นที่ต้องพูดคุยกันนะครับเริ่มแรกเนี่ยเราไปดูกันที่รูปเกมแล้วก็ผลการแข่งขันที่ออกมาก่อนนะครับอย่างที่ผมได้ preview เอาไว้ก่อนเกมว่าผมเชื่อว่าแมนซิตี้เนี่ยจะเป็นฝ่ายชนะนะครับเพียงแต่ไม่ได้คิดว่ามันจะขาดลอยขนาดนี้เนื่องจากว่าผมเปรียบเทียบให้เห็นกับในเกมกับที่แมนเต็ดเจออาร์เซนอลนะครับอาร์เซนอลเป็นทีมที่พยายามเล่นบอลแม่นยำคือทางมิเกลเตต้าเนี่ยก็ได้อิทธิพลมาจากเป๊ป กวาร์ดิโอลาเยอะนะครับบอลเขาจะเร็วเล่นบอลบนพื้นจังหวะเดียวแม่นยำนะครับซึ่งแมนเต็ดก็เจอปัญหานะครับในการเจอกับอาร์เซนอลนะครับนั่นคือเก่งเล็กแต่เมื่อคุณมาเจอเก่งใหญ่เนี่ยไม่ต้องห่วงเลยครับว่าปัญหาของคุณเนี่ยจะคูณ2แน่นอนนะครับรวมถึงในวันที่คุณเล่นได้ไม่เหมือนเดิมเหมือนที่คุณเคยเล่นได้ดีเนี่ยมันก็จะเจอปัญหานะครับแมนซิตี้สร้างสรรค์โอกาสได้เยอะอย่างแน่นอนอันนี้เป็นสิ่งที่พูดอยู่แล้วและ2ครับก่อนหน้านี้ในฤดูกาลก่อนๆหน้านี้นะครับแมนซิตี้ก็เป็นทีมที่สร้างสรรค์โอกาสได้อยู่แล้วเพียงแต่ว่าบางครั้งเนี่ยพวกเขาจบไม่ลงนะครับยามที่ไม่มีเซคิโอเกโรกุลนะครับซึ่งเป็นดาวซันโวคนเดียวที่แบบเป็นหน้าเป้าที่ไว้ใจได้เนี่ยนะครับพวกเขาอาจจะยิงทิ้งยิงขว้างและสุดท้ายจะเสมอหรือแพ้ไปเลยนะครับสร้างสรรค์โอกาสได้เยอะแต่ว่าหมัดเหมือนแบบไม่มีหมัดน็อกอะแต่วันที่พวกเขามีเออร์ลิงเบลฮาแลนด์แล้วนะครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับก็ไม่แปลกใจครับผมได้ preview ไปแล้วว่าผลการแข่งขันมันก็คงจะเป็นแมนซิตี้ชนะนะครับแม่นยำกว่าฟุตบอลเล่นได้เข้าขารู้ใจรู้จักตำแหน่งการวิ่งการยืนทุกอย่างมันลงล็อกหมดแล้วนะครับอย่าลืมว่าเป๊ปเขาทำทีมมา6ปีแล้วนะครับรวมถึงมีอาวุธหนักอย่างฮาแลนด์นะครับทีนี้เราก็ต้องมาพูดถึงเออร์ลิงเบลฮาแลนด์กันหน่อยนะครับข้อต่อมาครับเออร์ลิงเบลฮาแลนด์นะครับจะใช้คำว่ามันคือปีศาจนะครับปีศาจในวัยเพียงแค่22 ปีนะครับรูปร่างดีทัศนคติดีนะครับมีความเร็วความใหญ่ความแข็งแรงจบสกอร์ดีหัวจิตหัวใจดีนะครับมีความมืออาชีพสุดๆนะครับเกิดมาเพื่อเป็นจอมทำลายล้างอย่างแท้จริงนะครับแล้วก็ที่เป็นแฮตทริกที่3ติดต่อกันในบ้านแล้วนะครับเออร์ลิง เบลฮาแลนด์ใช้เวลาเพียงแค่8นัดในพรีเมียร์ลีกนะครับในการทำ3แฮตทริกนะครับไม่มีใครทำได้เร็วแบบนี้ครับซึ่งไม่คิดว่าจะมีใครทำได้อีกแล้วด้วยนะเร็วแบบนี้นะครับ8นัดคุณกดไป3แฮตทริกแล้วนะครับทีนี้ครับพอที่พูดถึงเออร์ลิง เบลฮาแลนด์มันจะต้องพูดถึงลิซันโดรมาร์ติเนสนะครับมันมีการพูดถึงการจับคู่กันการปะทะกันนะครับของ2คนนี้นะครับซึ่งผมก็ได้บอกไปแล้วอีกเช่นกันครับว่ามันจะแตกต่างจากเดิมนะครับตอนที่คนหนึ่งอยู่อาแจ็กซ์อีกคนหนึ่งอยู่ดอร์ทมุนด์เนี่ยนะครับมันไม่เหมือนกับตอนที่คนหนึ่งมาอยู่แมนเต็ดอีกคนหนึ่งอยู่แมนซิตี้นะครับเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยนะครับในฤดูกาลที่แล้วที่เจอกันเนี่ยฮาแลนด์เก็บบอลไว้กับเก็บบอลไว้กับตัวเองเยอะนะครับพยายามลุยเองครับแล้วก็มันเหมือนการท้าดวลกันซึ่งแน่นอนเราก็จะเห็นลิซันโดเนี่ยโชว์ skill การสกัดบอลการอะไรนะครับแต่ทีนี้มันไม่เหมือนกันเพราะว่าตัวเปิดป้อนนะครับคนที่คอยสนับสนุนนะครับคนที่คอยมาเล่นด้วยเนี่ยที่แมนซิตี้มันคืออีกเกรดหนึ่งจากที่ดอร์ทมุนด์นะครับเขาไม่จำเป็นต้อง ได้บอลแล้วแหวกไปเองเพราะว่าคนอื่นโดนประกบหรืออะไรนะครับเขาสามารถวิ่งตัวเปล่าครับสังเกตนะครับว่าฮาแลนด์เนี่ยช่วงแรกเนี่ยเขาได้บอลน้อยนะครับแต่โผล่ไปอยู่ถูกที่ถูกเวลานะครับไม่ว่าจะเป็นลูกพุ่งเข้าไปชาร์จลูกมงนะครับหรือว่าลูกฉีกไปแล้วก็เปิดมาให้กับฟิลโฟเดนนะครับน้อยแต่มากนะครับเพราะว่าเขาอยู่กับทีมที่สามารถทุกคนมันมีอันตรายหมดเลยนะครับทุกคนสามารถเปิดป้อนให้เขาได้นะครับแล้วลิซานโดมาร์ติเนสก็ไม่จำเป็นต้องไปตามประกบฮาแลนด์นะครับแล้วก็มันไม่ใช่แผนของเอริกเทนฮากด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรามองกันที่ผลงานของทีมนะครับผลงานโดยภาพรวมแน่นอนว่าครั้งนี้ความพ่ายแพ้มันตกเป็นของลิซานโดมาร์ติเนสอย่างปฏิเสธไม่ได้นะครับแต่ว่ามันไม่ใช่การแบบปะทะกันตัวต่อตัวเหมือนเดิมอีกต่อไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นไม่แปลกใจครับที่มันจะออกมาเป็นแบบนี้นะครับทีนี้ เรามาดูกันบ้างว่าเราเห็นอะไรนะครับในเกม 90 นาทีนะครับช่วงแรกแมนเต็ดเล่นผิดฟอร์มไปนะครับเล่นแบบกล้าๆกลัวๆครับเกร็งๆ pressing ก็ไม่สุดนะครับอันนี้เราไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับอาจจะเป็นด้วยหลายสาเหตุนะครับ 1. ร้างสนามไปนานอย่าลืมว่าโปรแกรมในช่วงเดือนกันยายนแมนเต็ดแทบไม่มีเลยคือจากวันที่เล่นเกมสุดท้ายใน ยูโรปาลีกนะครับก็ไม่ได้เล่นมาอีกประมาณ 3 สัปดาห์เกือบเดือนนะครับเพราะว่ามีงานพระราชพิธีของควีนอลิซาเบธด้วยใช่ไหมครับเกมก็ถูกยกเลิกไป 2 นัดนะเกมลีกนะครับโมเมนตัมกำลังมาแต่ปรากฏว่ามันโดนหยุดเอาไว้นะครับแล้วก็หลายคนบอกว่าอ้าวแล้วแมนซิตี้ก็เหมือนกันทำไมเขาไม่มีผลนะครับคือต้องบอกว่าแมนซิตี้เนี่ยเขาไม่จำเป็นต้องพึ่งพาโมเมนตัมอะไรแล้วนะครับเป๊ปทำทีมมา 6 ปีนักเตะชุดนี้เขาใช้เล่นมาจนมันเหมือนแบบถูกตั้งโปรแกรมแบบ auto แล้วนะครับการล้างสนามไปอย่างเงี้ยมันดีด้วยซ้ำนะมันเหมือนได้พักอะนะครับกลับมามันก็ไม่ต้องมาปรับจูนอะไรหรอกมันลงไปก็วางโปรแกรมไว้เรียบร้อยแล้วเพียงแต่แมนยูเต็ดยังไม่ใช่แบบนั้นนะครับอย่าลืมว่าเอริกเทนฮากเพิ่งเข้ามาคุมทีมได้แป๊บเดียวเองและเขาเพิ่งเรียกโมเมนตัมให้กับทีมกลับมาได้เพียงแค่ประมาณ 3-4 สัปดาห์ก่อนหน้านี้เองนะครับ 3-4 นัดก่อนหน้านี้เองเพราะว่าเปิดมา2นัดแรกนี่ก็ยับเหมือนกันนะครับเพราะนั้นแมนยูเต็ดจำเป็นนะครับในขณะนี้จำเป็นจะต้องอิงกับโมเมนตัมอิงกับความเชื่อมั่นนะครับนอกเหนือไปจากวิธีการเล่นนะครับนี่เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆของแมนยูไนเต็ดมันเหมือนขาดตอนไปนักเตะกลับมาทีมันเหมือนแบบเครื่องกำลังติดแต่โห นะครับโหมันเครื่องเย็นหมดแล้วนะครับอันนี้จะเป็นหนึ่งส่วนแล้วก็อีกส่วนหนึ่งอาจจะมีความเกรงนะครับเกรงเพราะว่าหนึ่งคือมันไม่ใช่ nothing to lose อีกแล้วในเกมเจอกับลิเวอร์พูลที่เขาเหมือนแบบพลิกสถานการณ์มันตอนนั้นมันไม่มีอะไรจะเสียแล้วจริงๆแล้วก็มันเหมือนไม่วิ่งก็ตายครับมันวิ่งก็ตายวิ่งก็ตายคือยังไงอย่างขอวิ่งหน่อยวะอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่เจอกับแมนซิตี้มันเป็นอีกแบบนึงพวกเขารู้สึกว่าเฮ้ยตอนนี้พวกเขาอาจจะแอบหวังว่ามีอะไรจากเกมนี้ได้แล้วก็การเล่นอย่างระมัดระวังเป็นสิ่งที่อาจจะควรกระทำนะครับแต่ว่าการเล่นอย่างระมัดระวังเกินไปหรือขาดความเชื่อมั่นในตัวเองเกินไปหรือเกรงคู่แข่งมากเกินไป respect คู่แข่งมากเกินไปก็ไม่ใช่เรื่องดีนะครับไม่ใช่เรื่องดีเลยแล้ววันนี้มันเห็นนะครับโดยเฉพาะ 45 นาทีแรกนะครับผมบอกไว้แล้วว่าแมนยูไนเต็ดมีโอกาสจะยิงแมนซิตี้ได้นะครับเพราะแมนซิตี้ไม่ได้เนียบในเกมรับอะครับพูดง่ายๆแต่ว่าแมนยูไนเต็ดทำไม่ได้เองมีโอกาสแล้วก็จ่ายบอลกัน ไม่แม่นยำขาดความเข้าขารู้ใจเหมือนแบบมันไม่ลงล็อกมันจูนกันไม่ติดนะครับนักเตะหลายๆคนที่เคยเล่นได้ดีก็ผิดฟอร์มไปนะอาจจะเกรงอาจจะมีหลายๆอย่างเช่นแม็กโทมิเน่นะครับเขามีเพดานอยู่แค่นี้นะแม็กโทมิเน่นะครับต้องเข้าใจนะครับทีเนี้ยวันนี้เขาเจอกับทีมที่มิดฟิลด์แดนกลางของแมนซิตี้เนี่ยมันเกรดสูงมากนะครับเพราะฉะนั้นครับใจสู้อย่างเดียวไม่พอวิ่งไล่อย่างเดียวไม่พอเพราะคุณไม่ได้ไล่บอลคนเดียวนะครับคุณไล่ไปบอลไม่อยู่แล้วนะครับบอลถูกถ่ายไปอย่างแม่นยำนะครับดิโอโก้ดาโลโดนใบเหลืองเนี่ย 2-3 นาทีแรกทำให้โอ้โหไม่กล้าเข้าบอลแรงและไม่กล้าเตะหนักใส่กรีลิชแล้วครับกรีลิชก็เลยเล่นสบายเลยนะครับ45 นาทีแรกโหเลื้อยเพลินเลยนะครับไทเลลมาเลเซียนะครับโดนแรดฟอร์ดวางยาต้องมาทำเสียใบเหลืองอีกนะครับกลายเป็นเล่นลำบากเข้าไปอีกนะครับสิ่งเหล่านี้นะครับขณะที่มาร์ติเนสนะครับก็ไม่มีเป้าให้แบบไปคอยชนคอยไล่หวดนะครับเพราะนักเตะแมนซิตี้เนี่ยมันสลับตำแหน่งกันนะครับวารานก็มาเจ็บอีกนะครับอันนี้ก็เป็นข่าวร้ายนะครับซึ่งอัปเดตล่าสุดเนี่ยเทนฮากบอกนะว่า เจ็บมันเล่นไม่ไหวจริงๆแหละก็เลยต้องเปลี่ยนออกมันไม่เกี่ยวกับว่าสกอร์ตามหลังเท่าไหร่นะครับเขาบอกเลยว่าอาการมันก็ไม่ค่อยดีนะคือพูดง่ายว่ามันเล่นต่อไม่ไหวจริงๆนั่นแหละนะครับทีนี้ต้องติดตามอีกว่าสุดท้ายแล้ววารานจะต้องพักมากน้อยแค่ไหนนะครับอันนี้ก็คือเป็นผลพวงที่ตามมาซึ่งอันตรายมากๆเพราะอย่าลืมว่ามาร์ติเนสกับวารานเนี่ยเขาเข้าขากันอยู่แล้วนะครับไม่มีวารานเนี่ยมันจะส่งผลนะครับแม็กควายก็เจ็บมาจากทีมชาติด้วยนะครับซานโชก็เล่นไม่ค่อยออกนะครับอย่างที่เรารู้กันคือซานโชต้องมีเพื่อนมาร่วมเล่นด้วย เขาเป็นบอลเฟเธอร์เวทครับเขาไม่ใช่สายเบียดวิ่งกระชากไปนะครับที่จะแบบโอ้โหแบบคนเดียวแหวกไปได้อะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ถ้าเปรียบเทียบคือสมมตินักเตะของแมนซิตี้เนี่ยประเภทสไตล์เดียวกันอย่างแบร์นาโดหรืออาจจะเป็นกรีลิชเนี่ยจะแหวกจะเลี้ยงกันเนี่ยนะครับอย่างน้อยเนี่ยมีเพื่อนมาเล่นใกล้ๆแหวกไม่ได้ดีดให้เพื่อนพอมาลุม2ดีดให้เพื่อนนะครับแต่ซานโชเนี่ยไม่มีตัวมาเล่นด้วยเลยนะครับวันไหนไม่มีตัวมาเล่นด้วยเลยแล้วโดนลุม2ลุม3ก็ไปไม่เป็นเหมือนกันนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ เพื่อนร่วมทีมต้องทำการบ้านเทนฮากต้องทำการบ้านเพื่อดึงศักยภาพของซานโชออกมานะเพราะทุกคนรู้ว่าเขามวยเฟเธอร์เวทครับเขาไม่ใช่สายแบบคนเดียวนี่สามารถแหวก2แหวก3ได้ไม่ได้มีความแข็งแกร่งความเร็วแบบปรี๊ดขนาดนั้นนะครับเขาเป็นบอลจังหวะฝีมือนะครับอันโทนี่ก็โอเคมีประตูมาในครึ่งหลังนะครับแรดฟอร์ดโอ้โหวันนี้ผิดฟอร์มสุดๆนะครับไม่อาจจะไม่รู้ว่าเป็นเพราะความฟิตด้วยหรือเปล่าเรื่องต่างนานาแต่ว่าผมรู้สึกว่าแรดฟอร์ดมันก็ประมาณนี้แหละ <laughs> พูดตามตรงก็คือความเป็นเกมมันค่อนข้างต่ำแล้วก็มีมิติเดียวนะครับแล้ววันไหนเล่นผิดจังหวะเนี่ยโหจ่ายบอลน้ำหนักขาดแบบน่าเกลียดมากนะครับครึ่งแรกนี่ไม่เอาไหนเลยนะครับทีนี้พอมาครึ่งหลังครับแมนซิตี้เนี่ยเขาผ่อนเขาคือไม่ได้ว่าเขาอ่อยให้นะฮะเพียงแต่ว่าเขาไม่มีความจำเป็นจะต้องเดินหน้าไล่บีบเยอะเหมือนในช่วงครึ่งเวลาแรกแล้วไม่จำเป็นต้องไปแบบบี้ละนะครับเพราะสกอร์นำห่าง 2-0 save พลังไว้ดีกว่าคอยดักจังหวะสวนกลับเอาอย่างนี้ดีกว่านะครับ ก็เลยเปิดโอกาสให้แอนโทนีเนี่ยยิงสวยๆเข้ามาไล่มา 1-4 แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็เหมือนยิงไปอีก 5-1 ครับฮาแลนด์กับแฮตทริกฟิลโฟเดนกับแฮตทริกนะครับก่อนที่ เทนฮากก็จะเปลี่ยนตัวนะเอาทางมาร์กซิยาลงมา ซึ่งก็ทำ2ประตูนะก็ยังเห็นว่าอย่างน้อยเนี่ยในครึ่งหลังเราก็เห็นนะว่าแมนเต็ดก็เล่นด้วยความมั่นใจมากขึ้นนะครับขยับกันมากขึ้น ดูสู้มากขึ้นก็เป็นอาจจะแง่บวกเล็กๆแล้วนะครับแต่ว่ามันก็ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงผลการแข่งขันที่มันอย่างที่บอกคือแมนเชสเตอร์มันเป็นสีฟ้าไว้ตั้งแต่จบ 45 นาทีแรกแล้วนะครับ ทีนี้เนี่ยทำไมแมนซิตี้ถึงแตกต่างจากคู่แข่งทีมอื่นนะครับคือแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ย นักเตะของพวกเขาไม่ใช่เป็นพวกเล่นแบบ ดุดันโอ้โหไล่แย่งบอลแบบไล่หวดไม่ใช่นะครับส่วนใหญ่เป็นบอลจังหวะฝีมือทุกคนนะครับแต่นักบอลของแมนซิตี้ทุกคนครับเซนส์บอลระดับโลกนะครับเซนส์บอลระดับเทพครับรู้จักตำแหน่งรู้จักการยืนตำแหน่งนะครับรู้จักการแย่งบอลโดยไม่จำเป็นต้องไปหวดนะครับแล้วยิ่งนักเตะแมนเต็ดส่วนใหญ่นะครับคลาสบอลไม่ได้แบบว่าชั้นเชิงสูงด้วยนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เห็นก็คือว่านักเตะแมนซิตี้เนี่ยจะยืนตามตำแหน่งดีมากที่ทำให้แมนเต็ดเนี่ยเหมือนออกบอลไม่ได้ออกบอลลำบากทั้งที่ไม่จำเป็นต้องไปไล่ประชิดตัวด้วยนะครับยืนไว้อย่างเงี้ยนะครับแมนเต็ดก็กินพื้นที่ละแมนเต็ดก็ผ่านบอลไม่ได้ง่ายเหมือนเกมก่อนหน้านี้ละและเมื่อบอลมานะครับในจังหวะจะสวนกลับพวกเขาก็วิ่งกันเข้ามารุมอย่างรวดเร็วนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่ต้องบอกว่าเป๊ป กวาร์ดิโอล่าเนี่ยขัดเกลานักเตะมาอย่างยาวนานและนักเตะมีเซนส์นะครับ ไม่จำเป็นต้องไปไล่เตะครับวิ่งไล่กันเข้ามาเนี่ยแล้วพวกเขาก็ชั้นเชิงเขามีอยู่แล้วแล้วแย่งบอลแบบง่ายๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับแมนเต็ดจะเจอความยากลำบากมากถ้าพวกเขาไม่แม่นยำและจริงๆทีมไหนก็ตามครับถ้าไม่แม่นยำและเล่นหลายจังหวะมากเกินไปนะครับในการเจอแมนซิตี้คุณจะโดนแย่งบอลกลับมาเร็วแล้วก็โดนขึงนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับเกมวันนี้ในการเจอกับ นิวคาสเซิลนะครับในการเจอพาเลซหรือวิลล่าเนี่ย แมนซิตี้เจอความยากลำบากเพราะว่านักเตะของทีมเหล่านี้บีบไล่ตั้งแต่แดนบนเล่นหนักเล่นแรงและเล่นเร็วเน้น physical ครับซึ่งมันเป็นการลดทอน เกมของแมนซิตี้ได้แต่แมนเต็ดไม่มีสิ่งเหล่านี้ครับคือพูดง่ายว่าไม่มีอาวุธที่จะไปขู่แมนซิตี้ได้เลยนะครับหลังจบเกมนะครับเอริกเทนฮากก็คือบอกว่าสิ่งที่เขาผิดหวังก็คือนักเตะ lack of belief ขาดความเชื่อมั่นขาดเขาบอกว่านักเตะดูไม่ convince นะครับดูไม่เหมือนไม่เชื่อมั่นในตัวเองว่าจะทำได้นะครับแล้วก็เขาจะต้องไปพูดคุยกันหน่อยว่ามันเป็นเพราะอะไรนะแล้วก็แสดงให้เห็นว่าจริงเราสามารถเล่นแบบด้วยการแบบเดินเข้าใส่ได้นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่เทนฮากพูดนะครับแต่เขาก็บอกว่าเขาไม่ได้เขาต้องยกย่องแมนซิตี้นะ พวกเขาเล่นได้ดีแล้วก็บอกว่าถ้าวันไหนเนี่ยคุณเนี่ยไม่มีสมาธินะครับคุณพลาดนะครับหรือว่าคุณเล่นแบบไม่มีความมั่นใจกล้ากลัวในการเจอกับแมนซิตี้ครับคุณเท่ากับคุณสร้างปัญหาตัวเองและคุณจะโดน hammer ก็คือคุณโดนทุบคุณโดนขยี้นะครับและนี่ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับนี่คือสิ่งที่เอริกเทนฮากบอกนะครับซึ่งมันก็เป็นสิ่งอย่างที่เราเห็นเนี่ยนะครับส่วนเป๊ป กวาร์ดิโอล่านะบอกว่าเขาผิดหวังที่แบบมาเสียบอลง่ายๆมาแบบมาเสียบอลพลาดแบบง่ายๆเราต้อง improve อีกครับนักข่าวก็บอกโอ้โหมึงจะดีกว่านี้ได้อีกเหรอนะครับซึ่งนี่คือสไตล์เป๊ปอยู่แล้วเขาเป็น perfectionist อยู่แล้วนะครับอย่าลืมว่าในช่วง ประมาณ 15 นาทีสุดท้ายเขาเปลี่ยนพวกสำรองพวกเด็กอะไรลงมาเยอะนะครับแล้วก็มันมีความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆจนท้ายแมนเต็ดเนี่ยไล่มาเป็น 6-2 6-3 นะก็ไม่พอใจอันนี้เป็นแนวคิดแบบ perfectionist ของเป๊ปอยู่แล้วนะครับทีนี้เนี่ย สิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้คืออะไรครับมันคือการบ้านกองโตนะครับ มันมีสิ่งที่เทนฮากจะต้องปรับปรุงซึ่งเขาก็บอกอยู่แล้วนะเขาต้องทำคือการเรียกโมเมนตัมการปรับทัศนคติของลูกทีมให้กลับมาโดยเร็วนะอันนี้เป็นสิ่งหนึ่งนะครับเพราะว่าอย่าลืมอย่างที่ผมบอกตอนต้นคือแมนเต็ดยังต้องอิงกับโมเมนตัมยังต้องอิงกับความเชื่อมั่นในตัวเองอยู่นะครับแมนเต็ดยังไม่ใช่บอล auto แบบเป๊ปนะครับแบบแมนซิตี้นะครับที่สามารถเมื่อไหร่ก็ได้ที่ขอให้ มันฮึดขึ้นมาเนี่ยมันก็แค่แป๊บเดียวเนี่ยมันก็เข้าสู่แบบว่าเหมือนเครื่องจักรแบบเป็น run อัตโนมัติได้อีกแต่แมนเต็ดยังไม่ใช่ขนาดนั้นครับอย่าลืมว่าเทนฮากเพิ่งเข้ามาทำงานนะครับเพราะฉะนั้นการบ้านของเขายังจะอีกเยอะนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่เทนฮากเขาก็รู้อยู่แล้วด้วยนะครับต่อมานะครับมันมีคำถามเกี่ยวกับว่ากาซิมิโร่ล่ะกาซิมิโร่ทำไมมาเป็นเพียงแค่ตัวสำรองอะไรเงี้ยนะครับ เทนฮากบอกว่าในตอนที่เราซื้อเข้ามาเนี่ยทีมเราก็ชนะแล้วก็เขาบอกว่าเขาจะมีส่วนสำคัญต่อทีมนะแต่ว่ามันต้องแบบมาอย่างค่อยๆสอดแทรกเข้ามาอย่างเป็นธรรมชาตินะคือ naturally คือค่อยๆจากสำรองค่อยๆลงมากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็เดี๋ยวจะหา ตำแหน่งให้เล่นอะไรเงี้ยมันไม่ใช่อยู่ดีเอ้าแบ็คโทมิเนออกไปเลยเอากาเซมิโร่ลงแทนนี่คือไม่ใช่สิ่งที่เขาต้องการทำนะครับก็อันนี้คือประเด็นหลักๆนะครับกับสิ่งที่เกิดขึ้นในแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ที่เพิ่งจบลงไปนะครับก็ต้องบอกว่า เป็นการเล่นที่เบ็ดเสร็จเด็ดขาดนะของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้เคยเจอความยากลำบากมากกว่านี้ในการเจอกับบางทีมก่อนหน้านี้นะครับแต่มันก็ไม่ใช่เรื่องน่าแปลกใจครับเพราะว่าวันนี้แมนเต็ดเองก็เล่นด้วยเหมือนสิ่งที่เทนฮากพูดเลยครับขาดความเชื่อมั่นนะครับขาดความมีสมาธิพลาดเองและเล่นอย่างไม่รัดกุมในหลายๆจังหวะนะครับเพราะฉะนั้นส่วนประกอบเหล่านี้ครับมันเลยช่วยทำให้สกอร์มันออกมาอย่างที่เห็นนะครับก็สำหรับเป๊ป กวาร์ดิโอลาคงไม่ต้องพูดอะไรมากแล้วเดินหน้าต่อไปครับมันพูดตามตรงว่าผมเคยตั้งคำถามไว้นะครับในคลิปก่อนหน้านี้ ก่อนช่วงเบรกทีมชาตินะครับถ้ายังจำกันได้บอกว่าใครนะครับคุณสามารถยิงแมนซิตี้ได้แต่คุณจะหยุดเกมรุกของแมนซิตี้ได้ยังไงนะครับซึ่งวันนี้แมนซิตี้ไม่สามารถทำได้เลยครับไม่ใกล้เคียงกับคำว่าทำได้เลยนะครับอันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับทางฝั่งแมนซิตี้เขาดีมากๆอยู่แล้วส่วนแมนเต็ดครับเทนฮากต้องเรียกสมาธิของเตะกลับมาเรียกสติกลับมาเรียกความเชื่อมั่นกลับมาได้ครั้งนะครับผมเชื่อว่าหลังจากนี้ line up ที่ดีที่สุดที่เราเคยเห็นมาหลายๆนัดเนี่ยมันน่าจะเริ่มเปลี่ยนไปแล้วนะครับลุคชอจะได้ลงมาแทนมาเลเซียบ้างไหมนะครับ ดาโลจะได้พักบ้างไหม ถ้าไม่มีวารานล่ะใครจะลงมาเป็นเซนเตอร์คู่กับมาร์ติเนสมิดฟิลด์กาเซมิโร่จะได้ลงตัวจริงแทนแม็กโทมิเน่หรือเปล่าแดนหน้ามักซิยาวฟิตมาแล้วและทำ2ประตูเขาจะได้กลับมาเป็นตัวจริงอย่างที่เราเห็นใน pre-season หรือเปล่าอันนี้เป็นคำถามแล้วก็เป็นสิ่งที่น่าติดตามมากนะครับหลังจากนี้นะครับก็นี่คือบทสรุปแล้วครับแบบคร่าวๆนะครับของ Manchester Derby ที่เพิ่งจบลงไปนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ด้วยถ้าชอบนะครับกับ Channel Football Story by Sunday ครับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าดูว่ามันจะมีประเด็นอะไรน่าสนใจมาพูดคุยกันนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ